บริเวณเกาะคิวชูเนี่ยนะคะที่จังหวัดโออิตะมีมหาวิทยาลัยริทสึเมคังเอเชียแปซิฟิกที่มีคนไทยมากมายไปเรียนอยู่ที่นั่นด้วย
ค่ะ
มีนักเรียนไทยส่วนหนึ่งนะคะประสบกับเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ และกำลังอยู่ในสายกับ NOW26 ของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะติดต่อพูดคุยกันนะคะ คุณภัทรณิชา เด่นเลิศชัยกุลนักเรียนชั้นปีที่ 3 ของมหาวิทยาลัยริทสึเมคังเอเชียแปซิฟิกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณภัทรณิชาคะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เบปปุ อารีนาค่ะเหมือนมันเป็นศูนย์หลบ
อืม
ค่ะ
ภัยค่ะ
อ๋อที่ศูนย์นั้นจะมีรถจากสถานทูตไปรับด้วย
ค่ะ
คือเขาไปกันแล้วค่ะรับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนที่เกิ
ขึ้นบัสไปแล้วค่ะ
ดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งแรกที่คุมาโมโตะนี่ถึงเบปปุไหมคะแรงสั่นสะเทือนนี่มากน้อยขนาดไหนคะ
เหตุตอนเกิดขึ้นครั้งแรกที่คุมาโมโตะเหรอคะก็น่าจะประมาณ6
ค่ะ
ถึง 7 ริกเตอร์ค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกคือ
ค่ะ
ไม่ใช่ริกเตอร์ค่ะ
มันไหวมากขนาดไหนคะของร่วงหล่นอะไรไหมคะ
สั่นสั่นค่ะคือในห้องหนูคือแบบจานหล่นหมดเลยค่ะทุกอย่างหล่นหมดเลยที่อยู่ที่สูงแตกเลยค่ะ
อืม
ค่ะค่ะค่ะแล้วเราทำยังไงคะในช่วงเวลานั้น
ค่ะ ทำยังไงก็คือเขาจะเรียกให้คนออกไปข้างนอกจากในตึกอะค่ะเราก็ต้องรีบวิ่งออกไปที่
ค่ะ
จุดรวมคนนะคะมันจะแบบเป็นพื้นเปิดกว้างโล่งอะค่ะไม่มีอะไรตกใส่เราได้ทุกคนก็จะไปรวมกันที่นั่นค่ะ
ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้มีเรื่องของตึกที่ร้าวหรือว่าอะไรใช่ไหมคะ
ตึกร้าวเหรอคะยังไม่มีค่ะแต่ว่าตึกที่หนูอาศัยอยู่ในห้องเพื่อนบางคนมันจะมีกำแพงร้าวอยู่อะค่ะ
ค่ะเอ๊ะตอนนี้มีคนไทยที่ศึกษาอยู่ประมาณกี่คนกันคะ
ค่ะ
คนไทยที่ศึกษาอยู่ใน APU เหรอคะมีประมาณ
ค่ะ
ค่ะ
200 คนนะคะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้
อืม ค่ะ
แต่ค่ะ
อพยพมาอยู่ที่เดียวกันแล้วถูกไหมคะที่เบปปุอารีนา
คือตอนนี้เขาก็จะแบบมีให้ สถานทูตไทยอะค่ะจะให้พาไปที่ฟุกุโอกะค่ะที่จะส่ง
ค่ะ
ค่ะ
รถมา4 คัน200 คน
ค่ะ
ตอนนี้คือทุกคนก็จะไปที่ฟุกุโอกะกันหมดแล้วค่ะเพิ่งออกเดินทางไปเลยแต่ก็จะเหลือบางคนที่ก็จะยังอยู่ที่เบปปุอยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่น้องภัทรณิชาไม่ได้ขึ้นรถบัสไปด้วย
ใช่ค่ะไม่ได้ขึ้นค่ะ
ค่ะทำไมถึงไม่ขึ้นไปกับเขาคะ
ค่ะ
คือหนูรู้สึกว่าตอนนี้อยู่ในเกาะคิวชูเหมือนกันนะคะหนูรู้สึกว่าแผ่นดินไหวมันมาทั้งเกาะเลยค่ะถ้าจะหนีหนูรู้สึกว่าอย่างนี้ไปแบบโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ไปอีกเกาะหนึ่งเลยค่ะอีกที่หนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะ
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 เพราะว่าหนูรู้สึกมันค่ะมันก็ค่าเท่ากันเลยค่ะที่จะอยู่ที่นี่หนูก็เลยรู้สึกอยู่ที่นี่ดีกว่าเพราะเราคุ้นกับที่นี่มากกว่าค่ะ
แล้วอย่างนี้ ค่ะ ค่ะคือตอนนี้วางแผนว่าจะไปที่โตเกียวถูกไหมคะแล้วเรามีการจัดการยังไงจะขึ้นรถซื้อตั๋วเครื่องบินทำยังไงคะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้หนูก็ดูตั๋วเครื่องบินอยู่ค่ะแต่ก็ยังไม่ค่อยเจอเลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะรู้สึกว่าอาจจะอยู่ที่นี่ไปเลยอะค่ะอาจจะไม่ไปไหนแล้ว
ค่ะคือเป็นเพราะอะไรคะเที่ยวบินน้อยหรือว่า flight เต็มหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะไฟเต็มเยอะแล้วเหมือนราคาตอนนี้ก็ขึ้นสูงมากเลยอะค่ะเราก็อาจจะไม่อยากจะสู้เรื่องราคาเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกอยู่ที่นี่ก็ปลอดภัยอยู่อะค่ะเพราะที่นี่เพื่อนหนูที่เคยอยู่เขาบอกว่าตอนมันสั่นคือแบบไม่รู้สึกเลยอะค่ะที่นี่
อืม
ค่ะเอ๊ะที่บอกว่าจะอยู่ต่อไปเลยนี่คือตอนนี้ความรู้สึก
ค่ะ
after shock อะไรไม่ค่อยรู้สึกแล้วเหรอคะ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมานะคะ after shock แต่ว่าเขาบอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าอาจจะมาช่วงเย็นๆนะคะช่วงเย็นอาจจะ ช่วงเย็นๆถึงดึกอาจจะมีมาอีกเราก็ต้องรอดูต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องปณิชาได้ติดต่อกับที่บ้านแล้วไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะน่าจะเป็นห่วงมากนะคะ
ติดต่อแล้วค่ะ ก็เป็นห่วงแต่เราก็จะดูคือเราก็ยังมีเพื่อนอยู่ด้วยอะค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยดูแลกันไป
อยู่กันอีกหลายคนไหมคะเพื่อน
ตอนนี้อยู่กันประมาณ6 คนที่หนูอยู่อะค่ะแต่ว่าใน
ค่ะ
ค่ะ
เมืองข้างนอกคือบางคนก็มีอีกเยอะที่ยังไม่ได้ไปฟุกุโอกะค่ะบางคนก็เลือกที่จะอยู่บ้าน
ค่ะยังยืนหยัดจะอยู่ที่เดิมนะคะอย่างนี้ถ้ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ววางแผน
ค่ะค่ะ
ถ้ามีครั้งหนึ่ง
จะทำยังไงคะ
ถ้ามีแผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่งเหรอคะ
ทางการประกาศเตือนอะไรหรือเปล่าคะ
แต่ตอนนี้ อะไรนะคะ
ทางการประกาศเตือนอะไรหรือเปล่าคะ
ทางการจะกล่าวเตือนอะไรด้วยหรือเปล่า
ประกาศเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อทางฝั่งญี่ปุ่นจะประกาศเพิ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
อ๋อ น่าจะมีค่ะเพราะเขาก็มี ประกาศเตือนอยู่เรื่อยๆทางข่าวคือเราต้องดูข่าวอะค่ะดูในโทรทัศน์อะค่ะเขาก็จะบอกมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่ายังปลอดภัยอยู่ในมือถือก็มีค่ะในมือถือก็
ค่ะ
ระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน Facebook เขาก็จะคุยกันก็รู้สึกแบบยังมีคนเตือนเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่เรื่อยๆก็คือสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตยังคงใช้ได้นะคะ
ค่ะอัปเดตค่ะ ใช่ค่ะใช้ได้อยู่ดีมากเลยค่ะที่นี่
ค่ะ แล้วทางมหาวิทยาลัยจะมีการจัดการเรื่องความปลอดภัยของนักศึกษายังไงบ้างคะ
ค่ะ
คือตอนนี้ทางมหาลัยประกาศหยุด3 วันค่ะวันจันทร์อังคารพุธ ตอนนี้ค่ะเขาประกาศหยุดก่อนเพราะเขาก็อยากให้เด็กห่วงความปลอดภัยของเขามากกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องรอดูเหตุการณ์ต่อไปว่าหลังจากนี้ยังจะมีอีกหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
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 ได้ค่ะตรวจสอบเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะคะ
โอ
ค่ะ
ขอบคุณ
เคค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะติดต่อกลับไปอีกครั้งเพราะว่าน้องณัฐทิชาก็ยังยืนยันที่จะอยู่ในพื้นที่นะคะแล้วในพื้นที่นี้ที่บนเกาะคิวชูจังหวัดโออิตะเองก็เป็นพื้นที่ที่ยังคงมีความเสี่ยงอยู่คุณผู้ชมคะเพราะว่าทางสำนักอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเตือนว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะคงประสบกับเหตุ
ค่ะ ค่ะ
after shock หรือว่าแผ่นดินไหวเล็กๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะใครที่มีญาติอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะตอนนี้คงต้องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ